ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วก็มิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะผมกับพานผึ้งหลวงนะครับ วันนี้มีหมายตีผึ้งหลวงหนึ่งรังนะครับผม หลังนี้นี่พานศักตามตัวกินน้ำสองวันนะครับ <laughs> เดินลอดต้นไปลอดต้นมามองไม่เห็นนะครับผม สองวันนะครับเพิ่งจะมาเจอวันที่สามนะครับวันนี้นะครับ ฟ้าครึ้มๆเพิ่งตกไปนิดๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ตกมากนะครับแต่ว่าตอนนี้หยุดไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ชมรังกันครับ นี่นะครับ เขาเกาะอยู่ต้นนี้นะครับผม อืด ปังเห็นไหมครับดูโอ้โหซุกอย่างดีเลยครับดูกระเซิง มีเถาคุม เกือบมองไม่เห็นหลังนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมองไม่เห็นนะครับผม โอ้ยแต่หลังใหญ่นะครับ
ตามอยู่สองวัน
ตามอยู่สองวันนะครับเพิ่งมาเจอวันนี้นะครับผมวันที่สาม เออเดินลอดไปลอดมานะครับผานศัก เห็นไหมครับสูงก็ประมาณสักสิบสามสิบสี่เมตรนะครับผม แต่ว่าเถาคุมเห็นไหมครับแน่นเลย หมกดีจังเลย โอ้ มาเล่นอยู่แบบนี้เองตกกินน้ำนะครับกินน้ำข้างทางนะครับผมแล้วบิน ทิ่ม มาแล้วก็บิดมานิดนิดนึงนะครับ โอ้ ผานศักดิ์บอกว่าโอ้โหตามตัวแย่เลยหาไม่เจอสองวันเพิ่งมาเจอวันนี้นะครับเอาจนได้นะครับ ความพยายาม <laughs> แต่ผมบอกไว้แล้วนะครับผมตัวกินน้ำนี่ผึ้งจะบินไม่ไกลนะครับจะขึ้นเขานี่ผึ้งไม่ขึ้นแน่นอนครับต้องอยู่กลางๆเขาหรือไม่ก็ตีนเขาครับแต่นี่ผึ้งอยู่ตีนเขานะครับอยู่กลางร่องนะครับ อยู่เฉียดๆกลางร่องนะครับผม นี่ครับ นี่เป็นร่องน้ำนะครับผมนี่นี่ครับร่องน้ำไม่สูงนะครับเขามอน้อยๆนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตทำครบนะครับเดี๋ยวต้องตีถอยนะครับผม เดี๋ยวก็ไปรอชมกันต่อนะครับ โอ้โห ถึงรังแล้วครับผมสุดยอดครับนี่ครับน้ำหยอดหางรังนะครับผม เห็นไหมครับ โอ้ไม่รู้ลามคอหรือเปล่านะครับผม ยังตัดไม่ถึงเลยนะครับผมเพราะว่าใส่ควันขึ้นมานะครับเถามันคุมนะครับต้องจุดคบขึ้นมาก่อนนะครับเห็นไหมครับ หลังนี้น่าจะประมาณเมตรยี่สิบเมตร เมตรยี่สิบได้นะครับผม เนี่ยดูหัวน้ำหูกำลังจะปิดตาเลยนะครับผม สวยงามครับ เดี๋ยวก็รอชมกันต่อเลยนะครับผม โอ้โหใกล้ตาจัดเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะได้มุมนี้เหมาะสุดนะครับผมใกล้ตานะครับมีกิ่งเหมาะอยู่ตรงนี้นะครับผม ไปรอชมกันต่อเลยนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ โอ้ ปิดตาสวยๆเลยนะครับ โอ้โห ปิดครับ ยาวด้วย โอ้โห เห็นครับท่านผู้ชม อลังการนะครับ เกือบตลอดคอเลยนะครับผม คุ้มค่ากับการตามสองวันนะครับ เดี๋ยวจะขอขึ้นไปนั่งตัดก่อนนะครับผม นี่ก็ ต้องฟัน อลังการนะครับ ขอนั่งเหมาะๆหน่อย เกสรก็เยอะนะครับ แต่หลังนี้ขยันจัดเลยครับผม ตามตัวกินน้ำครับถูกเกสรโอ้ย เกสรเกือบล้น เกือบล้น มองไม่เห็นด้วย หมดเกสรยังเนี่ย หมดแล้วมั้ง โอ้ฟันก็แม่จะเว้ย โอ้ ฟันดีเหลือเกิน อืม โอ้โห สวยจัด เออ โอ้โห สี่โลมาก่อนเนี่ย อือหือ
เอาไงเนี่ยฮะเนี่ย
ครับสักสี่โลได้ก่อนนี้ อุ้ย
ผ้าไหม
ผมครับ
ยิงข่าวมาหลายรอบแล้ว
<laughs> ปาแต่ก็ขึ้นกลับมาหลายรอบ เดี๋ยวเราหย่อนลงไปก่อน แดกกระถังมา หลามคอนนะครับผม
บอยแม่ใช่ไหม
เจอน้อย ไม่ได้เจอได้บ่อยๆ
เราไม่ไปตีหลังว่าวเลย
เออ <laughs> เออ อืม ต้องตัดหมดนะครับผึ้งหลามคอนนะครับผม โอ้ขวัญมากมายจะหายใจไม่ออกกับฝันนี่แหละ อืม
คนเมื่อกี้สี่โหลหลามคอนประมาณเท่าไหร่อันนี้
หลามขออีกประมาณสักสองโลได้
เฮ้ย
นี่ โอ้โห ดูน้ำดูน้ำ
น่ะน้อยน้อย
นี่ครับ นี่ที่รามคอนนะครับผมเกือบสองโลนะครับน่าจะสองโลได้นะครับผม
ล่างหมดแล้วเลยเนี่ย
หมดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ต้องลองขาวๆเลย
ไหนอะ
นี่ตูคอนเลยอะ
อ๋อไม่ติดแล้ว ติดอยู่นิดเดียว
ขอนสองโลเลยเหรอ
เออเกือบสองโล แต่การ เก็บหลังก่อน ต้องเก็บมีดก่อน เดี๋ยวลืมลืมประจำ <laughs> ตักอยู่ไหนเนี่ยดูมีดด้วยนะ อ่ะจะโยนไปแล้ว ครับผม หลังนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปที่เรียบร้อยนะผม ตัดเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับหลังนี้ต้องขอตัดหมดครับหลังแก่แต่ว่าหลามคอนะครับผม ก็เลยต้องตัดหมดนะครับผม ครับผมอีกเช่นเคยนะผมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ